โอ้ยได้หยังล่ะคู่บ่ามื้อเนี่ย
จุเหรอ
จุ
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 ย่างเสือ
มัน
ร่างร่างเสีย
ฮะ
มันมีหลายเมนู
เนื้อ
หลายเมนู
มีหลาย
อะไรไม่รู้
แมน
เมนูมาแต่กล้องไม่ใกล้รู้เพีย
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยนี่วะ
นี่ย่างมาสุกๆแล้ว
เออ
โอ้นี่เสือวันนี้พี่
อืมพี่น้องคอคอหอมมาไหล
เสือร้องไห้โอ้
นี่เห็นบ่อ่ะอันนี้เป็นจุจุ
อันนี้อย่างอันนี้จุโอ้
ไอ้นี่เนี่ยจุครับ
กระจุ อืม
โอ้เนี่ยจุเอาซอยมันเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ซักที่จัดให้
โอ้ตับนี่ไหมต้องไปกินตับได้เจ้าพี่
บ่
เออ
นี่พี่ซักน้องซิกโอไอซิก
โอ้ไอไอซิกไอ
บ่อายอายอาย
ไอบ่
ซิกไอซิก
ไอ้ไอ้สิ
ไอซิกไอซิกไอซิก
หืม
อืม
มาพี่น้องไปพูดตอนทำเพลง
เออใช่ป่ะพี่
เพลงโปรดอ่ะ
อืม <coughs> ลูกโดดกับมีมือเนี่ยมามึงนะเพื่อ
มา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 
ลูกโดดกับมีมือนะเอาบัด
คอยก่อนละไอ้นับแรกอะมาเข่าแล้วมันไง
เอามันนี่ซุปเปอร์เบอร์กันแล้วพี่ไอ้
เรียกว่าเลยอะ
ฮะ ซุปเปอร์เวอร์ออกสองกล้องแล้ว
บ่
อืม
อืม
มีด็อกเตอร์อันเออมาบ่
ถือมา คอยต้องมีลูกหลวงน้ำนี่พี่
มาคุณตากล้องคุณตากล้องมาดู นี่
โอ
อืม้ ดูซุปเปอร์ อืม
ปากมือ
หอม
เบอร์เขาเหรอครับพี่น้อง
อืม
เวอร์เกาเวอร์เกานี่ลิ้นไหมหรือลิ้นฟ้าเนาะอืม
โอ้พี่ที่คุย
อืม
อุ้ยหนักแค่ป่ะ
อืม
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 เนี่ยยุ่งหา
ไปวัด ไป
อร่อยอยู่
อืม อืม
พี่จิ๊กโอ้พี่ซักว่ากูเนี่ย
อืม ไป อืมซิกเนเจอร์บ้างเนาะ อืม
เสือ
อืม
สุ่มผมมาเบิ่งเสียไก่ดูอืม
อืม
เสียงคนให้
อืม
หืม
เสียยังเกาะ
เสียงก็
เสียงคนให้
ฮะ
อืม
อืม
เสียให้
แม่น
เดี๋ยวเงินให้วะอืม
อืมมันเสียให้ด้วยพี่
อืม
ก็มีดว่าเขาได้เนาะ
นะหมดผักอะ
มึงเลยมึงเลยพี่ซักมึงเลยพี่ซักได้ใส่มือเลยพี่ซัก
นะ อืม
อืม
มันผักเพียวตัวน่ะเยอะเลย
มัน
อืม
ละที่ในเจอนี่มึงเสืออะไร
ใส่เฟืองก่อน
มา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 ตะก้อนตะก้อน หยุด
ตั้งที่ไม่ไผ่เกียรติบอลเนี่ย
มามาโอ้ยเครียดเลย
เอาเอาตัว
หืม
อืม
หืม
ตั้งที่ไม่ไผ่เกียรติบอลเนี่ย
มึงตับแบบ เรียกว่า แปดคูณแปด
อืม
เหมือนว่ามันสิบบ่น่ะ
หืม
เฮ้อ
อ
โอ้สิก
ืม ซิกเรากินเอาอิ่มเลยตัวเนี่ยเนาะคำเดียวอ่ะ
อืม
อืม
แบบ
แก้วบกขมมันไหนวะ
อืม
อืม
ปาด ผลิตใหม่เลยพี่น้ำไว้
อืม
อืม
อู้ยอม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  ผมเป็นโค้ง
ยอมยอมอยู่ลิ้นใหม่บ่ธรรมดาเนาะบัด
นั่นเถอะ
จากเฮ้ยปาวาวังเลย แล้วก็
กระบะ
ปัดบางๆนั่น
ยอมบ่กันเหรอ
อืม
มัน
บอดเราเกี่ยวอยู่วงหนึ่ง
อืม
มามึง
มันต้องเจ้าเลยพี่ที่เปลี่ยนภาษาบอสได้ได้
ก็ อืม เนี่ยเสือนี่มันจะมีความหนึบหนึบตัว
มัน
งาม
อย่าอย่าไปปาดอันหนาด้วยครับ
มัน
งามเว้ยงามคุณ
มันมันหยับ
หืมเอ้า
โอ้ ย
เบือเก่าเหรอครับพี่น้อง
ไม่เป็นหยังเหลืออยู่
อู้ย
ที่ที่ที่น้องที่ไหม
อืม
เบื่อเบื่อ เอาไปยัง มั่งงั้นแล้วมั้ง
เวอร์มากงานแล้วมึง
อืม
มาคลิปแรกก็มั่งแล้ว
อืม อืมกลับลิ้นไหม
ต้อง
อืม
พริกยองน้ำตัว
อืม อืม
อืม
ของแท้
ถูกตัวอะไรอีก
หืมหืม
นั่นเนี่ยแล้ว
โอ้ อืม แก้วอยู่มือคนเต็มเลย
ให้พี่น้องเบิ่งแบบยาวๆเลยมึง
ฮะ
อืม
ซอยแม่งนะสิซอย หนาเพิ่ม
เกี่ยวไปทำไมยังเหรอ
ห่วย
มากับห้องพ่อหมามึง
หืมหืม หืม
หืม ของแท้ อันซุปเปอร์เวอร์เฮ็ดหนังนี่อยากลุยแล้วดิเพิ่งนะ
อืม
มือเบิร์ได้
อืมคือที่ว่าซุปเปอร์เวอร์ลุยพี่เจ้า
มามามาขอลองนี่
ถ้าว่าให้ดังไฟก็เฮ็ดเต่าแตกตะเกีย จะได้ปวดตำแหน่งดังไฟ
อืม
อืม
เนื้อเสือแบบมันมัน อืม
เบือซอยไง เบือซอยห่างตัวเลย
อืม ก็หังของแท้ดิ
อืม
บอย ข้างหนึ่งที่เลยพี่อุ่นนึ่งแห้งได้
บ่
อืม
นี่จำบ่
แม่นจำ
อ่ามานี่ ซีกนี่ความทีและความเร็ว
อะไรนั่น นั่นบอย
แม่น
เห็นมันมันมาพี่
อืมเบิ่งจะกล้อง
อืม
อืม
โอ้เป็นนี่นี่
แต่ว่าจะว่าแต่กล้องมันหอยงวกเลยพี่พี่
บ่
เออหอยงวก
สัญชาตญาณน้อง
เออ
อันนี้น่าจะเป็นไอ้อกมันนะพี่
บ่
อืมมามามา
อกไอ้ที่ว่าเขาเอิ้นอหย่างวะ เจ้าหินแข็งนะ
อืม
มันหินแข็งนะ
อืม
เบื่ออีดีพี่น้อง
อุ้ย
คลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนื่องจากมีฝนตกครับ
ฝนตกฝนตกว่าจะเฮ็ดให้
ที่แรกว่าจะเฮ็ดแบบมวนๆแบบ
เฮ็ดหัวก็นี่นะแม่น
ก้อย
ฮะอืม เดี๋ยวนี้มีฝนตกมาบั่น เกือบบ่ทันตัวนะ
ว่าจะ แบบผมว่ากระเสียเลยดิ
เขาได้ไอ้
จมสตรอเบอรี่พี่
เศร้าดีดิ
อืม
ขออยู่คนเปิ้ลป้อป้อหา
อืม หมดเป่าเขาถามไว้
แม่น
บ่บ่คนหาไว้เสาเลยว่าท่านฝน
อืม
อ่า
อ่ะ สำหรับ มื้ออื่น พี่น้องเนี่ยเฮ็ดอย่างแบบไม่เคียงอีกร้องบามาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้หาหมองสุดยอดเบิ่งกัน
ว้าว
ฝนลงมาแห้งอีกแล้ว
โอ้โอ้เรียบเรียบมา
หืม
จุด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 ยอดแบบไม่ต้องบอกใครกันเลยเดียวโอ้โห
อืม
เวอร์ซันบอดดูบัน
ของแท้บ่
อืม
เดี๋ยวมาดูกันทำอะไรไปก่อน
หืม
ซีก้อนบ่
ไป เอาก่อน
มาขอก็ได้
ซีกมาต้องผสมกันตัว
มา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 
เออ
ไปพี่งวยนี่ข่อยพี่
ขอดูข้างหลังสมู
สุดยอดไปบอกใครก็ได้ทีเดียว เวอร์
เบิร์เอาเหรอครับพี่น้อง สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
พี่มันจริงพี่
อืมเตรียมไว้
อืม
เบิ่งไว้
เอาลองมันดู
เงินนะ
อืม
โอ้ หลังสุดมูเนาะ
อืม
นี่
อืม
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 ชุดยอดทัวร์ไปคนเดียว
เออฮะ
โอ้ขึ้นแห้งไงเนาะมึงนะ ของเนี่ยเนาะครับ